สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT Touch Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon ASH GRAY VS กลับมากับการเดินทางของซาโตจังกัน ไปผมว่าแล้วตรงนี้เราต้องโดนท้าสู้แง่มแง่มเฮ้ย นี่มันทีมอควานี่ เป็นไปได้ไงเนี่ย เราอยู่ที่ภูมิภาคคันโต มีทีมอควาได้ไงวะเนี่ย มั่วเหลือเกิน <laughs> โอเคล่วงไปแล้ว ติดชาตีไม่ออกอ่ะ ลิซาดอนมา เลเวล 40 เลย Flamethrower โอเค ไม่ได้ล่วงเพราะเรานะล่วงเพราะมันระเบิดตัวเอง Flamethrower สถานการณ์นี้ Hyper ไปก่อน Hyper Potion แล้วก็ Flamethrower Flamethrower โดน Psybeam มา หลับไปแล้วลิซาดอนเราสงสัยจะง่วง <laughs> หลับไปแล้วนะ ไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเรารักษาให้ปิกาจูดีกว่า เราไม่มี item ไอ้นี่หรอ ต้องมีสี่ภาคนี้ item เราเยอะจะตาย Full Heal อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ อันนี้ก็ได้นี่แก้ชาใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อย เปลี่ยนด้วย มาปิกาจู Thunderbolt ทีเดียวจอด ไม่เปลี่ยนตัว โอ้โหเหลืออีก2ตัวเหรอ โอเคล่วง ตีไป อีกทีเดียว คิวแท็ก เรียบร้อย เป็นเลเวล 55 แล้ว Light Screen ไม่เรียน เดี๋ยวฮิวก่อนนะ เฮ้ย ไม่ฮิวดิ แก้หลับ ลิซาดอนหลับ แล้วเรามี potion ไหม ไม่น่าจะมี ใช้อันนี้ก็ได้นี่ 50 point Flat Water โอเค มาลุยกันต่อ เอ้ย ไคริว ไคริวนี่มันเนื้อเรื่องตอนไหนวะเนี่ย เหมือนเอาข่าวมาส่งให้เรานะ จดหมายเชิญอะไรแบบเนี้ยทุกคน เชิญเราไปที่ปราสาทกลางทะเล จะเชิญแต่โปเกมอนเทรนเนอร์ที่แบบได้รับเลือกนะ แบบว่าแข็งแกร่งอะไรแบบเนี้ยนะ ที่นิวไอแลนด์ ผมกำลังนึกนะว่ามันเป็นเนื้อเรื่องอะไร กับ master ที่แข็งแกร่งที่สุดนะ เราจะไปไม่ไป โอเค ตอบรับคำเชิญนะ Neo Ticket เป็น key item ด้วย แล้วมันก็บินไปแล้ว ใช้โปเกมอนไคริวในการส่งสารเลยเหรอฟ้า นี่ไงบัตรเชิญไปนิวไอแลนด์ โอ้ยแล้วฝนก็ตกเลย ตอนนี้เราต้องไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ อ้าวเจอพอดีแล้วว่ะ เหมือนรู้ แต่ไม่มีคนอยู่ คุณจอยไม่อยู่ได้ไงเนี่ย คุณจอยหายตัวไปเหรอ หายตัวไป 2-3 วันแล้วเหรอ คุณเจนนี่นะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราจะเรียกว่าคุณจุนซ่านะ ก็ฝนตกหนักมากเลยนะ ไม่สามารถออกเรือได้ในตอนนี้ แล้วก็พวกเทรนเนอร์ที่ยืนอยู่เนี่ย เขาต้องการจะออกเรือนะ ต้องการจะไปที่เกาะใหม่นะ เป็นคนที่ได้รับคำเชิญเหมือนกันนะ ก็เลยเกิดปัญหา แต่ทางคุณจอยไม่สามารถให้ออกเรือได้นะ เพราะว่าเราต้อง save นะ ต้องป้องกันไว้ก่อน ไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้ เลยให้เราไปหลบที่โปเกมอนเซ็นเตอร์กันนะ รอจนกว่าพายุจะสงบ กัปตันเรือก็บอกว่าไปไม่ไหวจริงๆลูก <laughs> เนี่ยทุกคนจะไปที่นิวไอแลนด์กันหมดเลย นี่จะไปสู้กับโปเกมอนมาสเตอร์นะ เพราะว่านิวไอแลนด์นี่มีโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดนะ แล้วก็มีเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด ผมเริ่มนึกออกแล้วนะทุกคนว่ามันเป็นเหตุการณ์ไหน แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันจะไม่ใช่ในเนื้อเรื่องอะดิ แล้วมันต้องไปไงอะ เหตุการณ์เนี้ยที่ผมนึกออกอะมันจะเป็นเหตุการณ์ของภาค The Movie นะ The Movie ภาค Mewtwo อะทุกคน ไปทางนี้หรือเปล่า ผมจำได้ว่าที่เราจะไป New Island เนี่ย เราว่ายน้ำไปกันเองนะ ไม่ได้ขึ้นเรือไป เหมือนกับว่าใช้โปเกมอนว่ายไปนะ นี่ไง Underwater ใต้น้ำเหรอ เราเรียกเซงิกาเมะออกมา นี่เราขี่เซงิกาเมะอยู่เหรอ <laughs> ตัวมันเล็กมากเลยนะ เซงิกาเมะของเราเนี่ย ฉีดเพลไปก่อน น่าจะใช่แล้วทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ในภาค The Movie นะ ภาค The Movie Mewtwo Mewtwo กับ Mew Water Stone อันนี้เราคงต้องไปที่เกาะใหม่ อ๋อ นี่ไงรู ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ <laughs> นี่ไง คนนี้น่าจะเป็นคุณจอยที่หายตัวไปจากโปเกมอนเซ็นเตอร์เมื่อกี้นะ อ๋อ เขาก็อยู่ที่นิวไอแลนด์ เขาจะพาเราไปพบกับมาสเตอร์ของที่นี่นะ ยินดีต้อนรับเราด้วย อ๋อ ขอตรวจตั๋ว นี่ไง ให้ไปเลย ตั๋ว ใช่ละใช่ละ โอเค ชัดเจน เหตุผลที่คุณจอยมาอยู่ที่นี่นะทุกคน เพราะว่าเหมือนกับว่าโดนสะกดจิตอยู่นะตอนนี้ โอ้โปเกมอนเต็มเลย อันนี้จะเป็นโปเกมอนของพวกเทรนเนอร์นะ เทรนเนอร์ที่มันต้องการจะมาเกาะนี้เหมือนกัน เทรนเนอร์ที่อยู่หน้าเรือเมื่อกี้ แล้วก็มีคุณจอยด้วย อะไรอ่ะ อันนี้จำไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น <laughs> เรียกโปเกมอนมา3ตัวเฉย เราเอาโปเกมอนออกมาทำไมวะเนี่ย ปิกาจู เซงิ ขอรำลึกก่อนทุกคน เหตุการณ์นี้ ดูไปแค่ครั้งเดียวเองนะ แล้วภาคนี้มันนานแล้วด้วย เอ้า คุยปุ๊บสู้ปั๊บ ได้ ระหว่างนึกก็ขอไฟกับพวกนี้ก่อนละกัน มา จะสู้ก็มา เหตุการณ์ที่ผมพอจะนึกออกนี่คือจะเป็นแบบว่า โปเกมอนเราทุกตัวถูกเรียกออกมาจากโปเกบอลนะ แล้วมันก็จะมีโปเกบอลมาตามจับอะ เป็นโปเกบอลของ master ของที่นี่นะ มันจะไล่ล่าแต่โปเกมอนนะ เพราะว่ามันต้องการจะจับโปเกมอนไปทำร่างโคลนนิ่งนะ แบบว่าสมมติจับปิกาจู ก็ได้โปเกมอนปิกาจูเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง แต่จะเป็นร่างโคลน แต่ว่าจะเก่งกว่าร่างปกติเลยนะ คือมันจะมีความสามารถที่เหนือกว่าอะไรแบบนี้นะ เอ้ย ผมเลือกตัวผิดว่ะ สวยละ ถ้าสู้นี่โปเกมอนตัวนี้เราวิวัฒนาการแน่เลยอะ เอาไงดีอะเลือกตัวผิดอะ ไม่ตีได้ไหม อ่ะ โอเค เวล up เลยมั้งเนี่ย โอเค ยังไม่ up คิดว่าเวล up นะ ถ้าเวล up นี่วิวัฒนาการแน่ ผมไม่อยากให้มันวิวัฒนาการนะ เดี๋ยวมันจะไม่ตรงตามเนื้อเรื่อง เดี๋ยวตอนนี้เราต้องชุบชีวิตให้กับปิกาจูเราก่อน เดดมองเทงไปละ Hyper ด้วย โอเค มา พวกนี้นี่จะเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่ได้รับการเชิญมาเลยนะ การเชิญแบบเราอะ ไคริวเอาจดหมายมาให้ จดหมายเชิญ คิวแท็ก โอเค วิธีการที่มาที่นี่ก็ฝ่าพายุมาเลยนะ อันนี้แบบในการ์ตูนเลย มันจะฝ่าพายุกันมา โอ้โห <laughs> แรงมาก ช่วยหน่อยนะลิซาดอน โอเค ลิซาดอนเราเวลามันตีไม่ออกมันชอบหลับอะภาคเนี้ย หรือว่ามันเป็นแบบในการ์ตูนที่มันแบบไม่ยอมฟังคำสั่งเราแล้วก็บินไปหลับอย่างนี้หรือเปล่า ผมสงสัยมากเลยนะ เพราะว่า มันดูแบบตีไม่ค่อยออกภาคเนี้ย แล้วก็หลับบ่อยนะ มีพึ่งได้แค่ปิกาจูนะภาคเนี้ย ตัวอื่นๆนี่เราเอามาใช้ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าถ้ามัน level up มันก็จะวิวัฒนาการล่างด้วย เฮ้ย ตีเราทีเดียวร่วงอีกแล้ว สมแล้วที่เป็นเทรนเนอร์ที่ได้รับการรับเลือกนะ ให้มาที่นี่ รีไว้ไป ชุบชีวิตต่อเนื่อง <laughs> มันตีเราจนมึนอะทุกคน <laughs> Hyper ปิกาจู โอเค โอเค <laughs> มันตีออกทุกรอบเลย ไม่ไหวแล้ว เมล็ดกระฝาก ใช้ไม่ได้เหรอ สวยละลิซาดอน นายต้องจัดการแล้วล่ะ เดี๋ยวปลุกมันก่อนนะ เวกกิ้งไป Flamethrower ออกให้สักทีเถอะ เนี่ยมันไม่ยอมเชื่อฟัง โอเค ออกแล้ว จะบ้ากันละมัง โอเค เกือบร่วง จังหวะนี้ต้องปิกาจูก่อนเลย รีไวท์อุ้ย ผิดตัว โอ้โห ลั่น มือลั่น sorry นะทุกคน มันลั่นเมื่อกี้ ปิกาจูมา Thunderbolt Thunder ก็ได้วะ Thunderbolt เราหมดนะ โอเค ทีเดียวจอด Thunder เรียบร้อย ซุปเปอร์ สู้นานเลยนะเทรนเนอร์คนนี้ ฝีมือมันใช้ได้อยู่ รีไวท์ ในการ์ตูนนี่จะมีเหตุการณ์ไอ้นี่ด้วยนะทุกคน เหตุการณ์ที่ว่า มันเอาโปเกมอนโคลนนิ่งของลิซาดอน แล้วก็มูจจิบานะนะ แล้วก็คาเมกมั้ง มาสู้กัน แบบว่าเป็นการต่อสู้1ต่อ1อ่ะ กับเทรนเนอร์3คนนะ แล้วก็ร่างโคลนนิ่งนี่คือ ชนะหมดเลย แล้วพอชนะเราก็ถูกยึดโปเกมอนของเราไปนะ นั่นโปเกมอนเรา เหลือคนนี้คนสุดท้ายละมา ที่จริงมันได้รับคำเชิญเยอะกว่านี้นะทุกคน ได้รับคำเชิญหลายคนนะ แต่ว่าไม่สามารถมาที่นี่ได้นะ อาจจะฝ่าพายุกันมาไม่ได้อะไรแบบนี้ ก็เลยเหลือแค่นี้นะ Flamethrower Flameword Town <laughs> ต้องให้พูดกับชื่อใช่ไหมถึงจะตีออกอะฮะ Flameword Town ตีไม่ออกวะ <laughs> ตีไม่ออกลิซาดอนทำไมนายไม่ยอมฟังคำสั่งของฉัน ลิซาดอน โอเค เหนื่อยมากกับการแบบสั่งลิซาดอนเนี่ย โอ้โห หลับอีกแล้ว มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะลิซาดอนเนี่ย ในการ์ตูนก็เป็นแบบนี้นะ ไม่ยอมเชื่อฟังพระเอก ทั้งที่แบบร่างแรกนี่คือแบบ รักพระเอกมากเลยนะ พอร่างสองร่างสามนี่ เปลี่ยนไปเป็นคนละตัวเลย โอเค โดนไป ไม่เปลี่ยน เราจะสู้ต่อ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อยามาตุนไว้มั่งละ จะหมดละ คิวแท็ก โอ้โห ติดพิษอีก ทันเดอร์ ตีไม่ออก เปลี่ยนก่อน มูนี่ ดาเน่ <laughs> โอ้โห ทีเดียวจอด ต้องใช้ไอ้นี่อีกแล้ว รีไวท์ หมดยังเนี่ย รีไวท์ เฮ้ย ทุกคนรีไวท์แล้วหมดแล้วเหรอ สวยละ ถ้าหมดอะ แป๊บหนึ่ง อ๋อ เมื่อกี้ปิกาจูเราไม่ได้ตายนี่หว่า แต่ก็ถือว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วนะ ถ้ารีไวท์แล้วหมดเนี่ย <laughs> แก้ก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย ฟูฮิล เปลี่ยน โปเกมอน แล้วก็ใช้ท่า ดับเบิลเอ็กไปเลย โอเค เปลี่ยนก่อนดีกว่ามั้ง เซงิกาเมะลงมา แล้วก็ใช้ไอ้นี่ต่อเนื่อง ฮิวต่อเนื่อง ตอนเนี้ย เลเวลโปเกมอนมันสูงกันมากเลยนะพวกเนี้ย ดับเบิลเอ็ก โอเค เรียบร้อย โอ้โห ตึงมือทุกคนเลย จัดการเสร็จแล้วคุณจอยรักษาให้เราหน่อย เดี๋ยวเราจะเจอกับ master ของโปเกมอนนะ โปเกมอน master นี่ไง เป็นมิวทูจริงๆด้วย มันเป็นภาค เดอะมูฟวี่ จริงๆนะ มิวทูเป็นโปเกมอน master ของที่นี่ เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด ตัวนี้คือโปเกมอนมิวทู โปเกมอนมิวทูเนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่แบบถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์นะ โดยใช้เซลล์โปเกมอนของโปเกมอนมิวนะ มันก็คือโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดแหละ ไม่มีตัวไหนสู้มันได้นะ นอกจากจะเป็นร่างต้นแบบโปเกมอนมิวนะ ถึงจะต่อกรกับมันได้ ตอนนี้มันจะจับโปเกมอนของพวกเราใช่ไหม ไอ้คนนี้ไม่ยอมไม่ยอม นี่มันส่งไซฮอนแล้วจะไปจัดการกับมิวทู มันบอกว่าโปเกมอนจะมาเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดได้ยังไงนะ โดนมิวทูตบไปทุกคน ห้าวนัก <laughs> พวกห้าว นี่ไงที่ผมเล่าให้ฟัง มันจะมีลิซาดอน มูจจิบานะ แล้วก็เซงิกาเมะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไรวะ คาเมก โอเค ต่อสู้ battle รอบนี้เราเจอกับมิวทูเลยเหรอ นี่ 3 ตัวที่ผมพูด แต่เลเวลมันสูงมากอะ <laughs> เลเวลสูงเกินทุกคน โอ้ เลเวลสูงมาก โอ้โห โดน ล่วงเลยตัวเก่งเรา เรียบร้อยทางเนี้ย โอเค ล่วง รู้อย่างนี้เมื่อกี้น่าจะเปลี่ยนเป็นลิซาดอนลงมาตัวแรกนะ แต่ว่าลิซาดอนเรามันชอบตีไม่ออกอะดิ เรามีไอเทมไอ้นี่ไหม เราน่าจะหมดแล้วล่ะ ฝันลมๆแรงๆนะ <laughs> เราไม่มีแล้ว ไอเทมรีไวท์ โอ้โห ซวยเลย เอาไงดีเนี่ย แพ้แน่สถานการณ์นี้ โอเค เราคงต้องยอมแพ้อะทุกคน เปลี่ยนโปเกมอนก่อนละกัน เราต้องยอมให้ตัวนี้ออกมาสู้แล้ว วิวัฒนาการไปเลย <laughs> อย่าว่าแต่วิวัฒนาการเลย โปเกมอนมันเก่งเกินไป ถ้าเป็นในภาค เดอะมูฟวี่ นี่ เราก็ไม่ชนะนะ แต่ว่าเราไม่ใช่เป็นคนสู้นะ จะมีอีก 3 คนนะ ที่เป็นเทรนเนอร์ที่เราตบไปเมื่อกี้จะเป็นคนสู้นะ แล้วก็ไม่มีใครชนะสักตัวหนึ่งเลย แพ้ให้กับมิวทูเสียตังค์ตั้ง 6,840 โอ้แพงมาก นี่เกิดที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ป่ะเนี่ย โอเคยังเกิดที่นี่ อ๋อทุกคนเหตุการณ์มันยังดำเนินต่อไปนะ นี่ไงโปเกมอนที่ผมบอก มันจะจับโปเกมอนเรานะ เอาไปเป็นต้นแบบนะ มันต้องการ DNA เพื่อไปแบบทำร่างโคลนนิ่งนะ เอ้ย มันจับดิซาดอนเราไปแล้ว มูเจจิดันเน่ เซงิกาเมะ โดนหมดแล้ว ตอนนี้เหลือปิกาจู ปิกาจูวิ่ง วิ่ง ตอนนี้ปิกาจูก็ยังวิ่งหนีอยู่ทุกคน มันจะตามอย่างนี้เลยนะ ในการ์ตูน ในเดอะมูฟวี่นี่ตามแบบนี้เลย 4-5 ลูก เป็นไงล่ะ อันนี้ปิกาจูเราใช้สายฟ้าช็อตอยู่นะ ทำให้โปเกมอนแตก แล้วปิกาจูเราก็พลาดท่า โดนจับไปแล้ว จริงๆแล้วเราตามมันลงไปในรูไม่ใช่เหรอในการ์ตูนอ๋อนี่ไงมีรูอยู่ เอ้ยทำไมเราเข้าไปไม่ได้อะ อ๋อต้องไปทางนี้มีให้เลือกทางด้วย นี่นะเราตามมาแบบนี้เลย ในการ์ตูนใน The Movie โอเคเราช่วยปิกาจูได้แล้วและเดี๋ยวเราต้องเจอกับแก๊งล็อกเก็ตใช่ไหม ต้องเจอสิ ใน The Movie เราเจอนี่หว่า มันอยู่ในห้องนี้แหละ ไม่เจอว่ะ ทำไมเราไม่เจอแก๊งล็อกเก็ต อ๋อนี่เราปล่อยโปเกมอนออกมาหมดแล้วนะโปเกมอนที่โดนจับ เอ้ยไม่ใช่ดิ พวกเมื่อกี้จะเป็นโปเกมอนไอ้นี่นะทุกคนเป็นโปเกมอนแบบร่างโคลนนิ่งอะร่างโคลนนิ่งที่แบบ มันสำเร็จแล้วอะ ใช่เมื่อกี้เป็นโปเกมอนร่างโคลนนิ่ง แล้วก็ต้องมาเจอกับโปเกมอนที่มันเป็นร่างจริงๆของมัน <laughs> ดูสิหน้าตาเหมือนกันทุกตัวเลยมันต้องไฟกันใช่ไหมต้องบวกกัน แต่เราไม่เจอแก๊งล็อกเก็ตหรอวะ อันนี้มันจะทำอะไรกันต่อ เราอะต้องทำอะไรต่อ <laughs> งงคุณจอยแล้วกัน อ๋อมันกำลังต่อสู้แบบไฟกัน แล้วเราต้องไปไฟตรงไหนอะ เอา เอ้ยนี่ทุกคน ระหว่างที่โปเกมอนมันต่อสู้กันอย่างดุเดือด ก็มีโปเกมอนมิวปรากฏตัวขึ้น อันนี้นะที่เป็นร่างต้นแบบ ขอเล่านิดนึงก็ในภาค The Movie อ่ะพวกโปเกมอนพวกเนี้ยทางร่างโคลนนิ่งกับร่างจริงอ่ะมันต่อสู้กันแบบทรมานมากเลยนะแบบว่า ต่อสู้กันยังไงก็ไม่รู้ผลนะเหมือนต่อสู้กันไปกันมาเรื่อยๆจนแบบแรงแทบไม่มีจะต่อยกันแล้วอะ แทบจะนอนต่อยกันแล้วนะประมาณนั้นแล้วก็มีโปเกมอนมิวโผล่มานะ ก็เป็นโปเกมอนที่เป็นต้นแบบของมิวทูนะ ตอนนี้ก็เลยปะทะกัน เพื่อหาว่าใครเป็นสุดยอดโปเกมอนที่แข็งแกร่ง แต่โปเกมอนมิวมันก็ไม่ได้อยากจะสู้นะมันก็บินหนีบินเล่นไปเรื่อยๆแต่มิวทูก็ไปชวนสู้นะ เอาทำไมมันหยุดอ่ะอ๋อมันรอเราเหรอ <laughs> รอเรามาห้ามหยุดนะ อุ้ยเราไปอยู่ข้างท่ามกลางเลเซอร์ทุกคน อ๋อนี่เราตายแล้วนั่นเอง เราตายนะเราโดนลูกหลง ปิกาจูมาร้องไห้เสียใจปิกา ไม่น่าเลยไม่น่าไปฟังเลเซอร์เลย <laughs> ตายห่าไปแล้วซาโตชิ แต่ว่าโปเกมอนพวกนี้มันจะแบบ ไม่รู้ว่ะผมก็จำไม่ค่อยได้เดี๋ยวดูเหตุการณ์ไปก่อน ถ้านึกได้เดี๋ยวพูดนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้แปลมาเลยนะ ปกติจะแปลมาก่อน อันนี้มาแบบดุมๆเลย แล้วก็มิวทูน่าจะแบบ ล้มเลิกแผนการมั้ง สั่งให้โปเกมอนทุกตัวหยุดอะไรแบบนี้หรือเปล่า นี่ไง มันมาคุยกับเราละ เหมือนมันเข้าใจละ ว่าสิ่งที่มันทำนี้ไม่ถูกต้องนะ แล้วมันก็หายไป แล้วก็ทุกคนก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะ แล้วเราก็เจอโปเกมอนมิว และเหตุการณ์ก็จะจบแบบนี้นะทุกคน โอเค ผมจะสรุปเหตุการณ์นี้ให้นะ ก็ พอมันคุยอะไรกันเสร็จเรียบร้อยเคลียร์แล้วนะ โปเกมอนมิวกับโปเกมอนมิวทูก็จะไปด้วยกัน แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็จะกลายเป็นแค่ความฝันนะ แต่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแหละ โดยทุกคนจะถูกโดนลบความทรงจำนะ ก็โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็จะขอตัวลาไปก่อน ไว้เราเจอกันใหม่ใน part หน้า part นี้ก็เป็นเรื่องราวของภาค The Movie Mewtwo นะ โอเค ไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย